เหมือนมีคนเดินอยู่รอบตัวอาตมาตลอดเวลาจนอาตมาต้องลืมตาขึ้นมาดูว่ามันคืออะไรกันแน่และสิ่งที่อาตมาเห็นก็คือได้มีหลวงตารูปหนึ่งได้ชะโงกหน้ามาหาอาตมานั่นเองครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Babar นะครับวันนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการหลอนประจำสัปดาห์ EP ที่ 29 นะครับและสำหรับหลอนประจำสัปดาห์ EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวประสบการณ์หลอนของหลวงพี่รูปหนึ่งครับและที่สำคัญนะครับทุกคนเรื่องนี้หลวงพี่ท่านเจอกับตัวเองด้วยครับและเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันนะครับและสำหรับถ้าใครกดติดตามแล้วไม่มีการแจ้งเตือนหรือว่าแจ้งเตือนช้านะครับให้กดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้ากันเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มีว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอนของหลวงพี่ท่านหนึ่งนะครับโดยหลวงพี่ท่านนี้นะครับท่านอยากจะแชร์ประสบการณ์หลอนขณะจำวัดอยู่นั่นเองครับโดยหลวงพี่นะครับท่านได้เล่าว่าเรื่องนี้อาตมาเจอมากับตัวเลยนะโยมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับคือว่าอาตมาเพิ่งจะบวชเป็นพระใหม่ที่วัดแห่งหนึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อหลวงพี่ท่านนี้นะครับแต่ต้องขอย้อนเล่าไปถึงเมื่อ2 ปีก่อนนะครับที่วัดแห่งนี้มีหลวงตาอยู่รูปหนึ่งโดยท่านนะครับได้มรณภาพคากุฏิแห่งนี้ที่ที่หลวงพี่จำวัดนั่นเองครับแต่เรื่องนี้ไม่มีใครทราบเลยนะครับเป็นเวลา6 วันและจนถึงวันที่7โดยมีพระรูปหนึ่งท่านได้เปิดเข้าไปเจอครับโดยสภาพศพนะครับต้องบอกเลยว่านอนคว่ำน้ำเหลืองไหลเยิ้มจนน้ำเหลืองนะครับกัดกับพื้นไม้ด่างเป็นรูปคนเลยก็ว่าได้ครับทุกคนจนตอนนั้นนะครับกุฏิแห่งนี้ได้ปิดไว้ไม่ได้ใช้งานเลยครับจนสักพักนะครับก็ได้มีพระมาบวชใหม่ที่วัดแห่งนี้ทางวัดนะครับก็เลยจำเป็นต้องเปิดกุฏิแห่งนี้ให้ได้นอนครับด้วยอาตมานะครับได้ฟังเรื่องนี้มาจากหลวงพี่ที่อยู่กุฏิรอบๆและด้วยความที่อาตมาเป็นคนที่ขี้สงสัยอยากรู้ก็เลยถามไปครับและทีนี้นะครับกลับมาที่ตัวอาตมาบ้างวันแรกที่อาตมาเข้าไปที่กุฏิแห่งนี้นะครับอาตมาอยู่เพียงลำพังแค่รูปเดียวก็มีความรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากและพอตกช่วงดึกเท่านั้นนะครับตอนที่อาตมาได้นอนอยู่อาตมาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าไปทั่วห้องเลยครับเหมือนมีคนเดินอยู่รอบตัวอาตมาตลอดเวลาจนอาตมาต้องลืมตาขึ้นมาดูว่ามันคืออะไรกันแน่และสิ่งที่อาตมาเห็นก็คือได้มีหลวงตารูปหนึ่งได้ชะโงกหน้ามาหาอาตมานั่นเองครับโอ้โหขนลุกเลยทุกคนคือหน้าแทบจะชิดกันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วท่านนะครับยังถามอาตมาว่าเองมาจากไหน มานอนกุฏิข้าได้ยังไงทางอาตมานะครับก็เลยตอบไปว่าเป็นพระใหม่ขอรับเพิ่งมาบวชได้แค่1 เดือนทางวัดเลยจัดที่นอนให้นอนที่นี่ทางหลวงตานะครับท่านก็เลยเงียบไปและค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตาอาตมาเลยครับโอ้โห ทุกคน ถ้าคิดภาพตามมันโคตรหลอนจริงเว้ยทุกคน และตอนนั้นก็ชัดเจนเลยนะครับว่าอาตมาโดนเข้าแล้วครับ และหลังจากที่หลวงพ่อได้หายไปนะครับ หน้าต่างเดี๋ยวก็เปิด เดี๋ยวก็ปิดเอง ทางอาตมาต้องลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์ แต่หูของอาตมาก็ไปได้ยินเสียงสวดของหลวงตาซ้อนอยู่เช่นกันครับ โอ้โห คือไม่ว่าอาตมาจะสวดบทไหน หลวงตาท่านก็ไม่พลาดสักบทเลยครับ ถ้าอาตมานะครับได้สวดมนต์ก็แล้ว แต่ท่านเป็นผีพระไม่ว่าจะสวดบทไหนยังไง ท่านก็ยังอยู่อยู่ดีครับ และกว่าจะผ่านคืนนั้นไปได้ ต้องบอกเลยว่าแทบไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวครับทุกคน และวันต่อมานะครับอาตมาคิดจะทำเรื่องย้ายกุฏิแต่อีกใจหนึ่งก็เกรงใจเจ้าคณะในวัดนะครับ เลยต้องกั้นใจอยู่ต่อไป และในทุกๆวันหลวงตาแกก็จะมาตลอด เช้าบ้าง กลางวันบ้าง แต่จะมาในรูปแบบของเสียงนะครับ แต่ถ้าเป็นในช่วงกลางคืนนะครับ หลวงตาท่านจะแสดงให้เห็นเลยครับทุกคน โอ้โห คือเห็นเป็นรูปร่างคนเลย และบางครั้งท่านมาแบบไม่มีศีรษะด้วยครับทุกคน โอ้โห โอ้โหหลอนเกินทุกคน ถ้าใครไปบวชนะครับ ทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจด้วยนะ และปัจจุบันนี้นะครับอาตมาบวชมาได้แล้ว 15 วัน และในทุกวันนี้อาตมาก็ยังเจอหลวงตาเช่นเคย ผีตนอื่นสวดมนต์ยังหายนะครับ แต่ผีพระท่านนี้ ยิ่งสวดยิ่งเจอครับทุกคน และที่สำคัญนะครับ ทุกวันนี้ทางอาตมายังพบเจอท่านอยู่ทุกวันเช่นเดิมครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดในหลอนประจำสัปดาห์ EP นี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวความหลอนประสบการณ์หลอนของหลวงพี่ท่านนี้ครับ และผมอยากจะบอกว่าเรื่องราวความหลอนของหลวงพี่ท่านนี้ยังมีต่อในตอนที่2นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้รอเลยนะครับทุกคน และสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะฟังเรื่องราวความหลอนของจังหวัดไหน ตำนานความหลอนเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ด้านล่างบอกผมได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะครับทุกคน และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันนะครับ หลอนประจำสัปดาห์ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ